รมนูญ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เพื่อให้ ทาง รัฐบาล มีความมั่นใจ มีความกล้าในการที่จะ แก้ไขรัฐธรรมนูญ ทางสภาก็ได้พิจารณาในด้านรับหลักการผ่านไปแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศของผู้ที่มาร่วมนะครับ กิจกรรมคืนนี้ก็จะมีเวทีคอนเสิร์ตครับ คอนเสิร์ตฟรีคอนเสิร์ต ฟรีทุกอย่างนะครับในงาน ที่จะมีนักร้องนะครับศิลปิน ศิลปินและก็แกนนำ มากันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านจตุพรพรหมพันธ์ไม่ว่าจะเป็น ท่าน ณัฐวุฒิสายเกลือครับท่านธิดาประธานนปชครับ อาจจะเป็นการฉลองการรับการเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นนะครับ จากรักษาการตอนนี้ก็ท่านก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นประธานนปชนะครับ ก็วันนี้ผมไม่ได้มา คนเดียวนะครับนะวันนี้ก็ มีแขกรับเชิญนะครับนะ แขกรับเชิญคุณพี่สานิตนะครับแล้วก็คุณพี่บุญชัยนะครับสวัสดีครับคุณพี่สานิตนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
และสวัสดีครับคุณพี่บุญชัยนะครับ ก็มาเจอกัน ในงานนะครับนะ คุณพี่บุญชัยครับไม่ทราบว่าคุณพี่มามาจากจังหวัดไหนครับ
ผมมาจากจังหวัดลำพูนครับ
สานิตครับก็คุณพี่สานิต
สานิครับ
ครับครับ
จากจังหวัดลำพูนนะผมมาจากจังหวัดลำพูนนะครับ อ่าโดยโดยในพื้นที่ในส่วนนี้ผมมาจากบ้านป่าเศร้านะฮะปกติผมเป็นแกนนำของแดงตะมงมงนะครับแล้วก็ไปเป็นแกนนำของร่วมของจังหวัดลำพูน
ครับ
ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วม เพื่อเรียกร้องแก้ไขการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็เป็นโอกาสดีนะครับก็ถือโอกาสนี้
ครับ
เชิญชวนพี่น้อง ประชาชนโดยเฉพาะคนเสื้อแดงนะครับมาช่วยเป็นกำลังใจกันแล้วก็ หากจะให้ประเทศไทยเราพัฒนาไปทางด้านประชาธิปไตยแล้วก็ เหตุการณ์ครั้งนี้จะช่วยได้มากทีเดียวขอให้เชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานทั่วประเทศมาช่วยกันแสดงพลังเพื่อต่อต้าน
ครับ
ปฏิวัติซึ่งคิดว่าต่อไปคงหมดสภาพที่จะมาอยู่ในประเทศไทยนะฮะและระบบเผด็จการครับขอเรียนเชิญครับขอบคุณมากครับ
ครับแล้ว เรื่องนี้นะครับเราจะปล่อยให้เป็นเรื่องของรัฐบาล เราจะปล่อยให้เรื่องของสภาอย่างเดียวไม่พอนะครับคุณพี่นะ
ไม่พอครับไม่พอครับ
ไม่พอ
ไม่พอครับ
เราต้องกระตุ้นนะครับเราต้องสนับสนุน นะครับสิ่งไหนที่ มันไม่เหมาะไม่ควร มันไม่ถูกต้องเราก็ค้านเหมือนกับคณะ รัฐทำรัฐประหารนี่แหละครับ
ผมผมมั่น
เราต้องคัดค้านครับ
ผมมั่นใจพลังเสื้อแดงฮะที่จะต่อต้านเผด็จการนี่ฮะมีพลังเสื้อแดงอย่างเดียวท่านเองเพราะฉะนั้นเชิญชวนจริงๆฮะพวก
ครับ ครับ
พี่น้องชาวเสื้อแดงของเราทุกท่านนะกรุณาออกมาร่วมแทน รับรองว่าไม่มีแน่ปฏิวัติต่อไปนี่ถ้าหากเสื้อแดงเข้มแข็งครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับเออแล้วคุณพี่ บุญชัยนะครับ
ครับผม
นะ รายงานตัวเลยพี่มาจากไหนครับ
ผมบุญชัยเสนาวงศ์ครับ อดีตข้าราชการบำนาญนะครับ มาจากจังหวัดลำปางท้องที่ตำบลพระบาทในเมืองนะครับ มาร่วมครั้งนี้ก็เนื่องจาก กลุ่มเสื้อแดงลำปางตั้งแต่ปีสี่เก้ามานะครับ ร่วมแล้วก็ให้กำลังใจกลุ่มมาตลอด เนื่องจาก ผมอยู่ในพื้นที่มานานครับแล้วก็สามารถ หาข้อมูลต่างๆเพื่อจะป้อนให้กับผู้บริหารผู้แกนนำต่างๆมาดำเนินการซึ่งปัจจุบัน ก็ถูกแทรกซึมจากฝ่ายตรงข้ามมาตลอดนะครับเพื่อจะนำข้อมูลของเราไป
ครับ
ปรับปรุงหรือไป ทำลายในจุดนี้ ก็ขอเรียนทางเสื้อแดงกลุ่มเสื้อแดงแต่ละกลุ่มเนี่ยให้ระมัดระวัง เรื่อง การแทรกแซงนะเพื่อมาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเรา
ครับ
อันนี้เป็นข้อสำคัญนะครับ ส่วนที่เราจะมาร่วมกันในการจะทำต่อต้านรัฐประหารเนี่ยอย่างหนึ่งที่ประชาธิปไตยเนี่ย รัฐธรรมนูญจะต้องบัญญัติมีข้อบัญญัติที่ ชัดเจน เพื่อไม่ให้มีการจะทำรัฐประหารได้ นะครับมันเป็นเป็นกฎหมายของ บ้านเมือง ที่หลักที่เราจะต้องมาบริหารส่วนนี้ครับฉะนั้นผมจึงขอเรียนเชิญพี่น้องเสื้อแดงหลายๆท่านครับให้ใช้ปฏิภาณไหวพริบในการ
ครับ
จะพัฒนากลุ่มให้มันแข็งแรงขึ้นและช่วยกันสอดส่องหาข่าวในการจะป้อนให้กับ ผู้บริหารของเราต่อไปครับ
ครับเอ่อนี่แหละครับ เป็น บทบาท นะครับ บทบาทของ พี่น้องประชาชนคนเสื้อแดง เพราะว่าเรื่องประเทศมันเป็นเรื่องใหญ่